สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นนะครับก็กลับมาพบกับผมเดียวธันชนนงามเหลือเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับผมหยิบยกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ หากว่าคุณผู้ฟังท่านไหนนะฮะกำลังมีแนวคิดตรงนั้นอยู่นะฮะก็ต้องตรวจสอบดีๆนะครับตรวจสอบจากกรมการจัดหางาน ในแต่ละจังหวัดนั้นนะครับว่าเขามีโครงการที่จะให้คนไทยนั้นไปทำงานที่ต่างประเทศหรือเปล่า หากว่าคุณไปโดยที่มีนายหน้า ไม่มีการจดทะเบียนที่ถูกต้องที่ถูกกฎหมายแล้วอาจจะมีความเสี่ยง เสียเงินไปเปล่าๆเลยนะฮะ ดังนั้นครับอยากจะให้ติดตามเรื่องนี้ เพราะว่าเพื่อเป็นการเตือนภัย ให้กับผู้ที่หวังจะไปขุดทองที่ต่างประเทศนะครับ ผมตัดบางช่วงบางตอนครับของรายการสถานีประชาชน มาให้ได้ฟังกัน กับการเดินทางไปต่างประเทศเพราะว่ามีคนโดนหลอกมา ไปฟังกันครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องที่เราต้องทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงเตือนประชาชนครับสำหรับคนที่ต้องการเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศอยากจะให้รู้เท่าทันนะครับเนื่องจากว่ามีชาวจังหวัดอุดรธานีเป็นผู้เสียหาย9คนครับเขามาร้องรายการสถานีประชาชนเขาบอกว่ามีคนที่แอบอ้างเป็นนายหน้าและบอกว่าสามารถนำพาไปทำงานที่ต่างประเทศได้แต่ว่าต้องเสียเงินนะฮะ 150,000 บาท พอถึงเวลาครับผู้เสียหายทั้ง9คนนี้ไม่สามารถไปทำงานได้จริง จะทวงของเงินนะฮะถูกหักนะฮะเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับติดตามได้นะครับจากคุณประภาสเลิศวิไลครับ
การระบาดของไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่ช่วงต้นปี 2563 เป็นสาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านกลุ่มนี้ไม่สามารถประกอบอาชีพหารายได้ได้ตามปกติ เมื่อมีคนเสนอลู่ทางที่น่าจะมีรายได้ที่ดีกว่า เช่นการไปทำงานต่างประเทศ พวกเขาจึงเกิดความหวัง นายสุภโชคบุตรธนูชาวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีหนึ่งในผู้เสียหายเล่าว่าเดือนกุมภาพันธ์ปี 2563 เขาได้รับการชักชวนจากหญิงชื่อกุ้ง ซึ่งอ้างว่ามีญาติชื่อป้าเมเป็นเจ้าของไร่องุ่นและมีสามีทำงานหน่วยงานด้านกฎหมายในประเทศออสเตรเลีย สามารถพาคนไปทำงานได้อย่างถูกกฎหมาย คิดค่าหัวคนละ 150,000 บาท แลกกับการไปทำงาน 2 ปี ด้วยความที่เป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน และเป็นเพื่อนที่รู้จักเรียนด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก และทุกคนในหมู่บ้านก็ทราบดีว่าหญิงชื่อกุ้งเคยพาคนไปทำงานที่ออสเตรเลียมาแล้วหลายคน เขาจึงตัดสินใจนำสมบัติที่มีอยู่เพียงไม่กี่ชิ้น คือโฉนดที่ดินไปกู้เงินจากนายทุนมาจ่ายค่าสมัครของเขาและภรรยาเป็นเงิน 250,000 บาท ส่วนอีก 50,000 บาทจ่ายทีหลังได้
บ้านเลย3 คน เรื่องงานที่ออสเตรเลียนะฮะว่าสนใจบ้างไหมจะไปแล้วก็ มีคนอยู่ฝั่งนู้นนะฮะมาเดินเรื่องแล้วก็ผ่านทางกรมแรงงานออสเตรเลียแล้วก็ผ่านกรมแรงงานไทย แล้วก็ รายละเอียดรายได้ก็คือชั่วโมงละ24บ้านเขานะฮะ แล้วก็เดือนหนึ่งก็คือตกประมาณเป็นแสนนะฮะ กู้เข้ามาครับกู้นายทุนแล้วก็กู้สหกรณ์ การเกษตรมาครับ สหกรณ์การเกษตรก็คือเป็นปีนะฮะปีละ10%ครับแล้วก็ ของนายทุนก็คือร้อยละ 4 บาทครับต่อเดือนนะฮะดอกเบี้ย
ขณะที่นางสาวดาวหวันสิงห์สิริก็เล่าว่าหญิงชื่อกุ้งพร้อมพ่อแม่ได้มาชักชวนคนในครอบครัวของเธอไปทำงานที่ออสเตรเลียเช่นกันครอบครัวของเธอคือพี่สาว2คนและหลานสาวนำเงินสดไปจ่ายให้หญิงชื่อกุ้งและพ่อแม่ทั้งหมด3ครั้งรวมเป็นเงิน 450,000 บาทพร้อมถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน
จุดยืนที่คุยกับ ทุกคนก็อยากได้
แต่เวลาผ่านไปหลายเดือนพี่สาวและหลานสาวก็ยังไม่ได้เดินทางไปทำงานเมื่อสอบถามกุ้งก็อ้างว่าเพราะโควิดจะขอเงินคืนก็ทำไม่ได้เพราะจะถูกหักค่าใช้จ่ายหลักหมื่นบาทต่อคน
แต่ก่อนเขาเป็นวีซ่านักศึกษาครอบครัวเขาจะทำเป็นวีซ่านักศึกษาเพราะว่าลูกชายเขาอยู่ออสเตรเลียนะคะ ก็ได้ไปทุกคนในหมู่บ้านก็มีไปแล้วแต่เป็นวีซ่านักศึกษาเมื่อก่อนมันง่ายค่ะ เขาเปิดเหมือนบริษัทอะไรเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราเห็นโปรไฟล์ทุกอย่างเขาเหมือนจะไปได้เราก็เลยเชื่อหลายๆอย่างเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันแล้วก็เขาก็อ้างถึงป้าเมย์รวยมากแล้วก็มีความสามารถที่รองรับคนเข้าไปได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วตัวเขาก็ไปเองเขาบอกตัวเขาก็ไปสามีเขาก็ไป พี่ชายเขาก็ไปญาติฝั่งสามีเขาก็ไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยทุกอย่างเขาเอารายชื่อมาให้เราดูเลยว่าใครจะไปมั่งอะไรเงี้ยค่ะ
เขาบอกกับเราไหมครับว่ามันถูกกฎหมายหรือมันผิดกฎหมาย
เขาบอกว่าถูกกฎหมายไปกรมแรงงานออสเตรเลียเขาบอกเงี้ยค่ะ
ขณะลงพื้นที่ทีมข่าวได้ติดต่อขอสัมภาษณ์หญิงชื่อกุ้งที่บ้านแต่ไม่พบ พบเพียงแม่ที่ยอมรับว่าอยู่ในเหตุการณ์ระหว่างที่ผู้เสียหายจ่ายเงินจริงแต่แม่ของกุ้งอ้างว่าไม่รู้เรื่องกรณีมีรูปถ่ายว่าเป็นผู้รับเงินจากผู้เสียหายนั้นเธออ้างว่าเพราะเขาเรียกให้ไปถ่าย
อันที่ว่าอันเห็นนี่เพิ่นเอื้อนว่ามาถ่ายอันนำเป็นหมู่แน่เอา มาอันจับมาหยังมาถืออันมาถ่ายเป็นหมู่กันว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
ตูก็ถือใจซื้อธรรมดานี่แหละเนาะคันว่าสิไปนำก็แล้วแต่สิไป แล้วแต่พอใจหั้นนะ
ครับเงิน รับมาไปไหนหมดแล้วครับแม่
เงินนั่นน่ะก็ส่งไปแล้วบาดนี้ก็ส่งไปแล้วก็อันจักเหลือเท่าใดจักยังเท่าใดก็บ่ฮู้แล้วเนาะ
ใครเป็นคนส่งครับ น้องกุ้ง
ก็ลูกแล้วเนาะ
กุ้งเป็นคนส่งให้เขาเหรอ
กุ้งเป็นคนส่งให้เขากับผัวเขาน่ะอยู่นำกันเขาอยู่กับผัวเขา
อ๋อ
คดีนี้ผู้เสียหายแจ้งความที่สภ.ย่อยนาคาซึ่งเป็นสถานีย่อยของสภ.เมืองอุดรธานีเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนปีที่แล้วโดยมีผู้เสียหายทั้งหมด 10 คนมูลค่าความเสียหายเกือบ 1,500,000 บาทโดยก่อนหน้านี้หญิงชื่อกุ้งได้เจรจาขอคืนเงินผู้เสียหายไปแล้ว 1 คนจึงเหลือผู้เสียหายในคดีจำนวน 9 คนมูลค่าความเสียหายขณะนี้ไม่ต่ำกว่า 1,300,000 บาท ล่าสุดพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับหญิงชื่อกุ้งพร้อมพ่อแม่ในข้อหาฉ้อโกง ประภาสเลิศวิไลไทย PBS รายงาน
คุณผู้ชมครับกรมการจัดหางานก็เคยเตือนมาตลอดนะครับประเทศเนี่ยที่ถูกจัดอันดับว่าถูกบอกว่าลวงให้ไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยอันดับหนึ่งคือออสเตรเลีย
ค่ะ
ตามด้วยเกาหลีใต้ญี่ปุ่นกาตาร์นิวซีแลนด์ดังนั้นฮะหากว่าใครต้องการที่เดินทางไปต่างประเทศเราอยากจะให้รู้เท่าทันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
เราจะต้องมีภูมิคุ้มกันก่อนที่จะไปทำงานนะคะและเรื่องนี้จะต้องมาหาทางออกร่วมกันค่ะซึ่งคนที่จะมาหาทางออกนะคะท่านแรกค่ะอาจารย์ทัศนัยชัยแขวงอุปนายกฝ่ายต่างประเทศสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ท่านที่2นะคะเป็นผู้เสียหายค่ะคุณดาวหวันสิงห์สิริเดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีค่ะท่านที่3นะคะเป็นผู้เสียหายเช่นเดียวกันค่ะคุณสุประโชคบุตรธนูผู้เสียหายจังหวัดอุดรธานีและผู้เสียหายที่นั่งอยู่ด้านล่างทั้งสองท่านก็เดินทางมาขอความช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะคะสวัสดีทุกๆท่านค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ
เริ่มจากคุณดาหวันก่อนคุณดาหวันคะหญิงสาวที่ชื่อกุ้งเข้ามาชักชวนเราว่าให้ไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลียตอนนั้นเขาบอกให้เราไปทำอาชีพอะไรตำแหน่งอะไรคะ
อ๋อชักชวนว่าที่ออสเตรเลียอยากได้ คนงานไปทำงานโรงงานช็อกโกแลต รายได้ดีมีที่พักให้สนใจไหม ถ้าสนใจก็มาฟังเราที่บ้านก็เลยสอบถามเบื้องต้นว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย จะไปได้ยังไงวีซ่าแบบไหนเขาบอกว่าวีซ่าสปอนเซอร์เขาอ้างถึงตัวคนชื่อป้าเมย์ว่าเป็นญาติของพ่อเขาแม่เขาค่ะ
ค่ะ
เป็นวีซ่าสปอนเซอร์
วีซ่านายจ้างสปอนเซอร์อะค่ะ
นายจ้างจะเป็นคนสปอนเซอร์ให้
เขาบอกอ้างว่าค่ะป้าเมย์นี่รวยมากค่ะเป็นเจ้าของไร่องุ่นอยู่ที่ออสเตรเลียสามีออสซี่เป็นอัยการสูงสุดตัวป้าเมย์นี้เป็นแพทย์รักษาคน แล้วมีความสามารถแบบรวยมากเป็นเหมือนนายจ้างที่ทำวีซ่าสปอนเซอร์ให้คนงานเนี่ยเข้าไปทำงานได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับเห็นคุณณวันให้สัมภาษณ์ว่าเขาอ้างว่าทำถูกต้องตามกฎหมายด้วยเหรอฮะ
อ๋อ
ว่าตามกฎหมาย
ถูกต้องตามกฎหมายไหมครับคนที่มาชักชวนนะฮะ
ค่ะเขียนว่าตามกฎหมายค่ะเขาบอกว่าตามกฎหมายเพราะว่าเขารวยมากแล้วก็เขามีความสามารถอะค่ะ
ฮะ
ค่ะที่บอกว่าถึงบุคคลที่3ที่ว่ารวยมากแล้วก็ไปแบบถูกต้องตามกฎหมายป้าเมย์ที่พูดถึงเนี่ยเคยเจอไหมคะรู้จักเขาไหมคะ
เออ
ไม่เคยเจอแต่ว่าแชทคุยกันได้แชทคุยกันอยู่อะค่ะวิดีโอคอลอะไรเงี้ยคุยกันด้วยเงี้ยค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นนะคะหลังจากพวกเราเริ่มสงสัยว่าเมื่อไหร่จะได้ไปสักทีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วฝั่งที่ด้านออสเตรเลีย คนที่ชื่อเล่นว่าโมมา
ค่ะ
เขาได้จดทะเบียนเป็นบริษัทในการที่จะรับหาคนไปทำงานไหมครับ
อันนี้ตอนนั้นคือไม่ทราบเลยค่ะเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของไร่องุ่นรวยมากแล้วสามีเป็นอัยการ
ครับ อ๋อ
แล้วเขาเป็นแพทย์คือมีความสามารถว่ารวยแล้วสามารถแบบว่าเอาคนงานไปได้แล้วทำสปอนเซอร์ให้คุณเข้าไปทำงานได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วคุณกุ้งนี่คือว่าเขามีการจดทะเบียนกับกรมจัดหางานหรือเปล่าตอนนี้เขามาชักชวนเราหรือว่าพูดทำให้เราหลงเชื่ออย่างนี้ฮะ
ทำให้เราหลงเชื่อ
แล้วเขาบอกว่าเขาได้มีการจดทะเบียนไหมฮะได้รับอนุญาตถูกต้องไหมครับ
เขาแค่พูดว่าถูกต้องแต่เราไม่ได้เห็นไม่ได้ซักถามว่าอะไรเพราะก่อนหน้านี้เขาเคยทำแบบว่าเป็นนายหน้าเป็นบริษัทที่เขาทำแบบวีซ่านักศึกษาแล้วไป
อ๋อ
ค่ะ
ได้อะค่ะ 4-5 ปีที่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่า
แล้วเขามาชักชวนคุณดาวหวันเขาบอกให้คุณดาวหวันเนี่ยไปโดยวีซ่านักศึกษาหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะวีซ่า
ทำงานโดยตรงเลย
ทำงานสปอนเซอร์โดยตรงเลยค่ะโรงงานช็อกโกแลตโดยตรงเลยค่ะ
ค่ะแล้วเขาได้บอก
แล้วก็มีรูปถ่ายของที่ทำงาน อะไรเงี้ยให้ด้วยค่ะ
อ๋อส่งมาให้
ค่ะ
ค่ะให้เราดูเลยเราไปปริ้นเอกสารมาให้เราดูเลยค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวถามคุณสุภโชคหน่อยฮะคุณสุภโชคมีการจ่ายเงินให้กับคนชื่อกุ้งนี้เท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
ตอนแรกก็คือเขาบอกค่าหัวก็คือต่อบุคคลนะฮะก็คือ150,000ครับต่อบุคคลก็คือทางออสเตรเลียฝั่งนู้นก็คือเขาจะดำเนินเรื่องทุกอย่าง ให้ผ่านทางกรมแรงงานของออสเตรเลียแล้วก็มาผ่านกรมแรงงานของเมืองไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ก็คือผมกับแฟนไปกันสองคนก็คือตอนนั้นยังตังค์ไม่มีนะฮะ ก็เลยต้องเสียให้เขาก่อนประมาณสัก250,000ก็คืออีก50,000ก็คือตอนไปค่อยเสียให้เขา ครับรายละเอียดก็คือ เวลาตอนเขาชักชวนนี่ก็คือมาที่บ้านของเขา แล้วก็ กุ้งเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนคนบ้านเดียวกับผมสนิทด้วยแล้วก็ แม่เขาก็พูดว่าไปได้ทุกอย่างถึงชักชวนให้ผมไปแล้วผมก็เชื่อเขาก็คือ ต่อก่อนนั้นก็คือ เขาเคยพาคนไปที่ประเทศนี้ได้นะฮะ
ไปได้จริงๆ
ครับผม
เป็นวีซ่าอะไรครับ
เป็นวีซ่านักศึกษาครับ
เป็นวีซ่านักเรียน
ครับผม
นะฮะแต่ว่าของผู้เสียหายนี่คือว่าเขาอ้างว่าเป็นวีซ่าอะไรครับ
เป็นวีซ่าโรงงานโดยตรงเลยฮะก็คือ
บอกว่าเป็นโรงงานแต่ไม่ได้บอกว่าเป็น
ครับ
work permit หรือว่าวีซ่าทำงานหรือเปล่าแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผมก็เคยสอบถามเขาอยู่ว่าเป็นวีซ่าอะไรเขาบอกว่าเป็นวีซ่าสปอนเซอร์
ค่ะ
อ๋อ
ภายหลังจากที่รับรู้เรื่องแล้วก็แชทจากกับคนอยู่ออสเตรเลียก็คือป้าเมย์ที่เขาอ้างขึ้นมานะฮะ ที่คุยกันอยู่จนถึงตรงนี้ทุกวันนี้นะฮะ
ครับ
ค่ะเอ๊ะคุณสุภโชคคะเวลาที่เราไปทำงานเนี่ย ก่อนหน้านี้ถ้าหากไปเป็นแบบ student visa มันจะไม่ได้ทำงาน100%เต็ม24ชั่วโมงนะมันต้องมีส่วนหนึ่งที่แบ่งไปทำงานแต่คราวนี้เขาบอกว่าเราเนี่ยไปทำงานเป็นแบบแรงงานเลยจริงๆคุณสุภโชคเอาเงินจากตรงไหนไปจ่ายเขาคะเห็นผู้สื่อข่าวบอกว่าเดือดร้อนเรื่องเงินตรงนี้ด้วย
ครับเดือดร้อนมากเลยครับก็คือผมไปกู้นอกระบบมาครับ100% ครับ100% ต่อเดือน ตอนนี้ก็ จากตอนวางเงินแล้วถึงตอนนี้ก็2 ปีแล้วครับที่ยังไม่ได้ใช้แม้แต่นี่หรือไอ้
ครับ
ดอกเบี้ยสักบาทเลยครับเดือดร้อนจริง
ครับ โอ้ตอนนี้ก็เป็นหนี้นอกระบบอยู่ด้วย
ๆครับ
ถูกทวงด้วยไหมฮะอย่างนี้ หนักเลย
ก็ครับ
ครับไม่เป็นไรจะปรึกษาทนายได้
ครับ
แต่ทีนี้คือว่าตอนที่เราจ่ายเงินไปผมสงสัยอยู่ว่าทำไมจ่าย 250,000 ถ้าเกิด2คนเนี่ยต้องเป็น 300,000
ก็คือผมยังไม่มีเงินพอก็คือเขาบอกให้เอาที่ไปวาง อาจำนองก่อน ก็คือตอนที่ยังมีตังอยู่แค่300,000
ครับ
เหลือ50,000ก็คือขอไว้ใช้จ่ายตอนที่ อยู่ที่ยังไม่ได้ไปที่เขาเดินเรื่องนะฮะประมาณ4
ครับ
เดือนถ้าไวถ้าช้าก็6 เดือน ก็ผมก็ขอเขาไว้ว่าตอนบินค่อยเอาได้ไหมก็คือเป็นเพื่อนกันก็คือคุยกันได้ไหม เขาบอกตกลงก็คือผมก็เลยไว้ใจเขาก็เลย จ่ายเขาไป250,000โดยทางโอนทาง ธนาคารครับ
เพราะเรารู้จักเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อน
เป็นเพื่อนกันสนิทกันเลยนะฮะ
อ๋อสนิทกันเลย
คนบ้านเดียวกันบ้านติดกันเลยแต่ก่อนนะ
ติดกันด้วย
ค่ะ
ครับแต่ก่อนติดกันแล้วก็ย้ายออกไปเรื่อยๆ แต่เรียนหนังสือด้วยกันนะครับรุ่นเดียวกัน
อืม
ครับก็เลยเชื่อสนิทแล้วก็แฟนเขาก็เป็นลูกพี่ลูกน้องผมด้วยนะฮะ
อ้าวรู้จัก
ก็คนที่เขา
ค่ะ
กันขนาดนั้น
อยู่ก็ด้วยถึงได้เชื่อครับเพราะผมก็เคยไปทำงานต่างประเทศเหมือนกัน
ครับ เขามีใบเสร็จให้ไหมฮะตอนเราจ่ายเงินไปแล้วครับ
ไม่มีครับก็คือเขาครับเขาอ้างว่าเขาโอนไปที่นู่นแล้วก็ทางนู้นเขาจะจัดการทุกอย่างให้
ไม่มีใบเสร็จด้วย
และเขาจะกลับมารับเองโดยตรงเลยนายจ้างจะมารับผมอยู่ที่สนามบินแล้วก็พาเข้ากรมแรงงานของเมืองไทยอย่างถูกต้องผ่านระบบอย่างถูกต้อง ครับผม
ค่ะทุกวันนี้ยังสามารถติดต่อพูดคุยกับคุณกุ้งได้อยู่ไหมคะ
ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ ไม่ได้คุยกันมานานแล้วตั้งแต่เกิดเรื่องครับ
ค่ะ
แต่ก็ติดต่อได้
ครับ ติดต่อได้ครับ
ทำไมถึงไม่คุยกันครับ
ก็คือตอนนี้ที่เขาบล็อกเฟซบล็อกโทรศัพท์ผมไปหมดเลยติดต่อเขาไม่ได้เลยครับช่วงเกิดเรื่องมาเนี่ย
อืม
เหตุผลที่เขาบล็อกเราคือเราไปทวงถามเงินเขาหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ก็ตั้งแต่เกิดเรื่องที่ไอ้แจ้งขึ้นที่สนน่ะก็คือหายไปเลยฮะไม่เคยให้เหตุผลผมเลยว่าจะคืนเงินผมไหมหรือยังไงหรือนัดแบบไหน
อืม ครับ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้เรามีผู้เสียหายนะคะซึ่งมานั่งอยู่ทางด้านล่างเวทีด้วยนะคะต้องบอกว่าเป็นคนที่เคยไปทำงานที่ต่างประเทศจริงๆและก็สนใจที่จะไปทำงานที่ออสเตรเลียในครั้งนี้ด้วยนะคะพี่ผู้ชายไหนลองเปรียบเทียบให้หน่อยว่าครั้งก่อนที่เคยไปทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายกับไปกับคุณกุ้งเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงขั้นตอนการไป
ผมว่าแตกต่างมากเลยครับ <laughs> แบบนี้
ยังไงคะขั้นตอน
คือ ผมไปที่ถูกต้องเนี่ยคือมีกรมแรงงานพาไปทำ ถูกต้องทุกอย่างพาสปอร์ตอะไร เดินเรื่องเดินอะไรวางเงินก็ถูกต้อง แล้วก็มีนายจ้าง ที่ให้เงินก็ ก็ถือว่าดี ระดับหนึ่ง
ค่ะ
ยังไม่จบนะครับคุณผู้ฟังครับอยากให้ฟังกันอย่างต่อเนื่องแต่ว่าต้องไปพักกันก่อนแล้วกันนะฮะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อว่าตกลงแล้วพอมีการเชื่อมต่อพูดคุยกับผู้บังคับการนะครับในพื้นที่อุดรธานีสุดท้ายแล้วผู้ก่อเหตุนะฮะเป็นอย่างไร นะครับและประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนั้นเขาจะต้องมีการปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง สักครู่นึงนะครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ RMUTT News พิกัดข่าวเด่นกับผมเดี่ยวธันชนนงามเหลือนะครับมาฟังกันต่อฮะ ว่ารูปแบบการไปทำงานที่ต่างประเทศนั้นเป็นอย่างไร แต่ว่าสิ่งที่คุณผู้ฟังได้ฟังนั้นนะฮะ มีผู้เสียหายที่อุดรธานีเขาโดนหลอกนะครับ แล้วคนที่หลอกเขานั้นเป็นสื่อท้องถิ่นด้วย มีความพยายามนะครับ ของระดับหัวหน้า สื่อท้องถิ่นรายนี้เนี่ยเขาโทรมาหานักข่าวของผมนะ พยายามห้อมล้อมไม่ให้มีการนำเสนอแต่ไม่ได้ครับ ผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกก็อย่างนั้น เพื่อเป็นเกราะป้องกัน ให้กับประชาชนนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ ตัดบางช่วงบางตอนให้ฟังกันนะครับจากรายการสถานีประชาชนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเชิญครับ
แล้วก็กรมแรงงานก็รับประกัน ด้วย ก็มั่นใจได้ว่าดีกว่า
ค่ะแล้วพอไปกับกุ้งเป็นแตกต่างยังไงอะคะ
แต่กับกุ้งนี่ผมว่า เหมือน
เอาเลยเสือ
ไม่มั่นใจ เขาก็พูดหลบไปหลบมาครับ บางทีก็เหมือนจะเชื่อใจได้บางทีก็ เหมือนจะ ไม่มั่นใจ
คือกลับไปกลับมาตอนแรกคือก็เชื่อใจเพราะเป็นคนในหมู่บ้าน
ครับผม ครับผม
แล้วเขาเสนอว่าเป็นวีซ่าอะไรไปนะครับของคุณพี่ครับ
ก็บอกว่าไปทำงานโรงงานช็อกโกแลตนั่นนะครับ
แต่ไม่บอกว่าเป็นวีซ่านักเรียนหรือว่าทำงาน
ที่ ครับ ไม่บอกครับ
เขาอ้างว่าเป็นแบบสปอนเซอร์อีกไหมฮะ
ก็อ้างว่าสปอนเซอร์รับแรงงานได้ถูกต้อง สามารถผ่านกรมแรงงาน
อ๋อผ่านกรมแรงงานเลยว่าอย่างนั้น
บอกว่าผมก็ถามอยู่ผ่านกรมแรงงานหรือเปล่าเขาบอกว่าผ่านกรมแรงงานแน่นอนถูกต้องแน่นอน
ค่ะ
ฮะ
ก่อนที่เราจะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเขาบอกว่าอย่างนั้น
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำงานกับเขาหรือว่าจ่ายเงินให้เขาอะค่ะเขามีการเรียกเอกสารอะไรบ้างพาเราไปทำวีซ่าแบบไหนอะคะ
ก็ รูปถ่าย พาไปทำพาสปอร์ตด้วย
พาไปจริงๆเลย
ครับผมของผมก็ไปทำพาสปอร์ตวันที่
ค่ะ
21
ครับ
เดือน
ครับ
กุมภาครับ
เดี๋ยวนะจากผู้เสียหายอยู่สักครู่นึงเพราะว่าทางทีมงานเนี่ยติดต่อทั้งผู้การอุดรธานีแล้วก็คุณกุ้งนะฮะคู่กรณีฮะแต่ว่าเดี๋ยวคุณกุ้งครับคุณกุ้งรอสักครู่ฮะถือสายก่อนนะฮะเดี๋ยวขอคุยฮะกับท่านพลตำรวจตรีพิษณุอุณหสดีครับท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีครับสวัสดีครับผู้บังคับการครับ
สวัสดีครับคุณธีรเดชครับสวัสดีครับคุณธิดารัตน์ครับท่านผู้ดำเนินรายการครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณมากเลยครับที่ให้เกียรตินะฮะอยากจะทราบครับเรื่องของความคืบหน้าทางคดีฮะเพราะดูแล้วเนี่ยทางด้านผู้เสียหายเองเนี่ยฮะเขาคงจะไม่คุยกับทางผู้ก่อเหตุสักเท่าไหร่แล้วดูแล้วสีหน้าสีตามีความกังวลเหมือนกันฮะเรื่องนี้เราจะคลี่คลายปัญหาได้ยังไงบ้างครับในกรณีที่ว่ามันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นแล้วฮะ
เรื่องนี้เนี่ยเท่าที่ผมได้รับข้อมูลนะครับก็คือว่า ตั้งแต่ช่วงพฤศจิกา63นะครับที่ได้มีการชักชวนสำเร็จนะครับแล้วก็มีการจ่ายเงินจ่ายทองกันไปนั้นทางฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ยได้มีการนัดฝ่ายผู้เสียหายไปเมื่อวันที่24 ตุลา นะครับปี64ว่าเตรียมตัวไปต่างประเทศก็คือประเทศออสเตรเลียแต่เนื่องจากผู้เสียหายทั้งหมดนะครับจริงๆก็มี10คนนะฮะไม่ได้เดินทาง พอไม่ได้เดินทางปุ๊บเนี่ยก็จึงได้รวมตัวกันมาร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน นะครับที่สภ.ย่อยนาข่าอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งพนักงานสอบสวนเราก็ได้รับคำร้องทุกข์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแต่การสอบปากคำเนี่ยก็พบความจริงว่าทั้ง10ท่านเนี่ยได้มีการชำระเงินกันไปเฉลี่ยท่านละประมาณ 150,000 บาทนะครับแต่เนื่องจากว่ามีคนหนึ่งนะครับที่ตกลงกันได้ก็เลยคงเหลือแค่9คนใน9คนเนี่ยนะครับก็ทางพนักงานสอบสวนก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบนะครับในรายละเอียดก็จึงพบว่ามันเป็นเข้าข่ายการลักษณะที่มีการร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์โดยคุณกตพรพยัคฆวงศ์ร่วมกับนายทองลักษณ์พยัคฆวงศ์และก็นางหนูคล้ายพยัคฆวงศ์ซึ่งในรายที่2และ3เนี่ยก็คือผู้เป็นพ่อและแม่ของนางสาวกันตพรนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการตรวจสอบต่อไปยังที่สำนักงานจัดหางานนะครับเราพบว่าที่สำนักงานจัดหางานนั้น ชื่อทั้ง3ท่านเนี่ยไม่ได้รับการอนุญาตให้มีการจัดหางานจึงนะฮะมีการเข้าข่ายร่วมกันหลอกลวงผู้อื่นว่าจะสามารถหางานหรือจัดส่งไปฝึกงานต่างประเทศได้โดยการหลอกลวง ให้ได้ไปซึ่งเงิน ซึ่งทั้งสองฐานความผิดเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นคดีอาญาทั้งสองฐานความผิด โดยฐานความผิดฉ้อโกงนั้นนะครับมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทส่วนฐานความผิดด้านหลังเนี่ยนะครับมีโทษจำคุกนะครับ3 ถึง 10 ปีปรับตั้งแต่ 60,000 ถึง 200,000 หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ค่ะ
ในขั้นตอนการสอบสวน นะครับเราค่อนข้างมีความมั่นใจนะครับพบหลักฐานการโอนเงินโอนทองแล้วก็ประกอบกับผู้เสียหายเนี่ยยืนยัน นะครับว่า ทางนางสาวกัตพรเนี่ยพยัคฆวงศ์เนี่ยได้เป็นผู้ที่ เป็นต้นเหตุในการฉ้อโกงทรัพย์แล้วก็ร่วมกันหลอกลวงผู้อื่นว่าจะสามารถจัดหางานได้ สำนวนการสอบสวนนั้นเราเสร็จสิ้นถึง 90% แล้วนะครับเรารอเพียงในวันที่3เพียงในวันที่3กุมภาพันธ์เวลา 10 นาฬิกาเนี่ย นะครับเราติดต่อไปทางผู้ต้องหาทั้ง3ประสงค์ที่จะมอบตัว นะครับประสงค์ที่จะมอบตัวแล้วก็ยังบอกว่าประสงค์ที่จะไกล่เกลี่ยแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากฐานความผิดดังกล่าวเนี่ยเป็นฐานความผิดคดีอาญานะครับก็คงต้องไปว่ากันตามขั้นตอนของกฎหมายซึ่งเราก็รอให้เขามาพบพนักงานสอบสวนในวันที่3 กุมภาพันธ์ 10 นาฬิกาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบประวัติลายพิมพ์นิ้วมือของเขานะครับ ติดเข้าไปในกระบวนการสอบสวนแล้วก็ส่งอัยการเพื่อฟ้องไปยังศาลต่อไปครับ
ค่ะวันที่3 กุมภาพันธ์ประสงค์ที่จะมอบตัวแล้วเรื่องของเงินผู้เสียหายเขาจะสามารถติดตามได้ยังไงต่อไปคะท่านคะ
ในเรื่องของเงินเนี่ยถ้าหากว่าทางฝั่งผู้ต้องหาและฝั่งผู้เสียหายเนี่ยนะครับที่มีความเสียหายเนี่ยได้มีข้อตกลงใจกันเราก็จะยินดีบันทึกไว้ให้นะครับ โดยนะครับจะแนบสำนวนการสอบสวนดังกล่าวเข้าไว้ด้วยแต่เนื่องจากสภาพบังคับในชั้นพนักงานสอบสวนหรือตำรวจเนี่ยเราไม่ได้มีสภาพบังคับเหมือนศาล นะครับอันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงในอำนาจหน้าที่ของตำรวจเราแต่เราจะสามารถเนี่ยนะครับบันทึกไว้ให้ได้ว่ามีข้อตกลงกันอย่างไร
ครับ
นะครับซึ่งถ้าหากว่ามีการตกลงใจกันนั้นนะครับก็จะเป็นเหตุบรรเทาโทษให้กับฝั่งผู้ต้องหาได้ครับ
ครับที่บอกว่ามีความคืบหน้าไป90%ครับท่านผู้บังคับการครับตอนนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วหรือยังครับท่านครับ
เรารอวันที่3ครับเรารอวันที่3 กุมภาพันธ์เนี่ยฮะที่จะถึงเนี่ยครับอีก2วันเนี่ยฮะแล้วเราก็รับมอบตัวเขานะครับแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาแต่เนื่องจากว่าระเบียบกฎหมายเนี่ยนะครับได้กำหนดไว้ว่ากรณีที่ผู้ที่มีอัตราโทษจำคุกเกินกว่า3ปีเนี่ยเมื่อปรากฏต่อหน้าเราก็แจ้งข้อหาเขาได้แล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวไปจะไม่มีหมายปรับประกันจนกระทั่งเรานะครับตรวจสอบระบบลายพิมพ์นิ้วมือประวัติการ
ครับ ครับ
ก่ออาชญากรรมของผู้ต้องหาเสร็จสิ้นลงเนี่ยสำนวนเนี่ยเราก็ต้องถูกส่งไปศาลให้ถูกส่งไปอัยการก่อนนะครับเพื่อจะนำฟ้องไปยังศาลต่อไปครับ
ครับครับ
ค่ะ ท่านคะระหว่างนี้ที่เรามีการสัมภาษณ์ท่านผู้บังคับการสัมภาษณ์ทางผู้เสียหายอยู่คุณกุ้งคู่กรณีอยู่ในสายโทรศัพท์กับเราด้วยและฟังทุกถ้อยคำทั้งหมดคุณกุ้งคะสวัสดีค่ะ คุณกุ้งคะ
ตอนนี้ทีมงานบอกว่าสายหลุดไปนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวในระหว่างนี้รบกวนครับคุณประภาสต่อสายถึงคุณกุ้งต่อละกันนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ฮะที่เราคุยกับผู้บังคับการก็เรามีการต่อสายคุณกุ้งได้ฟังท่านผู้บังคับการด้วยเหมือนกันฮะในระหว่างนี้ฮะเดี๋ยวคุยกับท่านทนายทัศนัยด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เผื่อว่าได้แลกเปลี่ยนกับท่านผู้บังคับการด้วยฮะ
อือฮึ
อย่างที่ท่านบอกไปว่าเดี๋ยววันที่3เนี่ยหากเจอก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาครับท่านครับ
ครับ
แนวโน้มการที่จะเอาเงินทวงคืนให้กับผู้เสียหายนี้ขนาดไหนยังไงได้ครับ
ก็จริงๆแล้วอย่างที่ท่านผู้การพูดนะครับถ้าคุณกุ้งเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอาจจะทำไปอย่างนั้นโดยอาจจะอะไรก็แล้วแต่แล้วคิดว่าคิดจะเยียวยาหรือจะแก้ไขเนี่ย โดยที่ยินยอมจะคืนสตังค์ให้ทางตำรวจก็พร้อมที่จะทำบันทึกให้ในเรื่องการบันทึกข้อตกลงที่ว่าจะคืนสตังค์เท่าไหร่แล้วก็เงื่อนไข
ครับ
คือไอ้ตรงนี้จะเป็นบันทึกที่มันก็บังคับได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นกำหนดว่าเป็นเท่าไหร่แล้วก็จะชำระยังไงผ่อนจ่ายยังไงเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับหรือว่าจะจ่ายงวดแรกอะไรไงถ้าเกิดทำก็ทำได้แต่การที่เราทำบันทึกรับสตังค์นั่นนะไม่ใช่หมายความว่าเราไม่ติดใจในการดำเนินคดีนะครับคนละเรื่องกันไม่ถึงขนาดเป็นเรื่องที่ว่าเราถอนฟ้องหรือสละสิทธิ์ในการฟ้องร้อง
ค่ะ
แต่บันทึกที่ว่าก็ต้องดูด้วยนะครับอย่าให้มีถ้อยคำว่าไม่ติดใจเรียกร้องในทางแพ่งเพราะอาจจะเป็นการสละสิทธิ์การเรียกร้องทางแพ่งได้ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับผมเชื่อว่าเจ้าที่ตำรวจท่านทำให้อยู่แล้ว
ครับ
ก็ถ้าเกิดมีการทำบันทึกที่ว่าก็ทำได้นะครับผมมองก็ว่าก็เพราะว่าตัวผู้เสียหายเองอ่ะเขาก็อาจจะใช้บันทึกตัวนี้เป็นประโยชน์กับเขาในการที่ในชั้นการถูกดำเนินคดีในชั้นศาล
ครับ
เพื่อเป็นเอกสารประกอบในการที่จะอาจจะรับสารภาพเป็นเหตุในการที่จะ ได้รับการลงโทษที่น้อยลงกว่ากฎหมายกำหนดหรือว่าเป็นเหตุในการที่แสดงถึงเจตนาว่าเขา สำนึกถึงการกระทำความผิดแล้วก็มีการเยียวยาหรือก็บรรเทาความเสียหายแล้วซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นเอกสารที่เขาสามารถที่จะใช้ได้
ค่ะ
ครับตอนนี้คุณกุ้งนะฮะเราสามารถต่อสายได้แล้วนะครับสวัสดีครับคุณกุ้งครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณกุ้งแบบคุยแบบสบายๆแล้วกันนะฮะถามตรงๆฮะว่าณตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ฟังท่านผู้บังคับการไปแล้วครับวันที่3นี่พร้อมที่จะไปมอบตัวหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะพร้อมค่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณกุ้งคะคุณกุ้งพอจะบอกได้ไหมคะว่าเงิน 150,000 บาทที่ได้ไปจากผู้เสียหายหลายๆคนคุณกุ้งเอาไปจ่ายค่าอะไรบ้างคะ
ก็ไปใช้ส่วนตัวบ้างค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วค่าเดินทางจริงๆที่คุณกุ้งไปจ่ายเนี่ยคุณกุ้งมีการไปจ่ายจริงๆไหมหรือว่า 150,000 บาทไปใช้ส่วนตัวหมดเลยคะต่อหนึ่งคนนะคะ
จ่ายจริงๆด้วยค่ะใช้ส่วนตัวด้วยค่ะ
จ่ายจริงๆไปเท่าไหร่คะ
ค่ะ
คุณกุ้งจ่ายจริงๆไปเท่าไหร่คะที่จ่ายสำหรับการเดินทางโดยตรงอะค่ะ
ที่จ่ายจริงๆไป50,000ค่ะ
ครับ
ส่วนต่าง 100,000
คือ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ดิฉันนะคะก็คือขอรับผิดชอบทุกสิ่งที่ว่าดิฉันได้ทำขึ้นทั้งหมดเนี่ยหนูขอยอมรับผิดคนเดียว
ค่ะ
ซึ่งดิฉันตอนนี้เมื่อวานนี้นะคะวันที่31ตามที่ท่านร้อยเวรได้นัดดิฉันก็ไปตามนัดทุกครั้งไม่เคยผิดนัดนะคะแต่ทีนี้ในส่วนนี้เงินบางส่วนที่ฉันมีอยู่ตอนนี้ก็คือ600,000แล้วก็ใบโฉนดที่ดินก็คือดิฉันพร้อมที่จะไกล่เกลี่ยให้กับเพื่อนๆทุกคนที่เสียหายดิฉันไม่คิดจะหลบหนีหรือว่าไปไหนตอนนี้ที่ฉัน บางครั้งติดต่อไม่ติดต่อเพราะดิฉันพยายามหาเงินมาไกล่เกลี่ยในส่วนนี้แต่ตอนนี้ดิฉันคือขอ ขอความเห็นใจจากเพื่อนๆและทุกท่านที่ว่ามีส่วนร่วมในตรงนี้ด้วยค่ะคือดิฉันขอยืดเวลาเพื่อจะหาเงินมาจ่ายให้กับเพื่อนๆทุกคน อาจจะยืดเวลาให้ดิฉันเพื่อมีโอกาสในส่วนนั้นที่จะรับผิดชอบในส่วนนั้นตรงนั้นด้วยค่ะเพราะว่าสิ่งที่ทำเกิดขึ้นนี้ก็คือดิฉันทำหมดคนเดียวไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นค่ะ
ครับคุณกุ้งครับ คุณกุ้งครับคุณกุ้งครับถ้าเกิดว่าคุณกุ้งขอยืดเวลานี่นะฮะจะใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะ ดิฉันขอจ่ายเป็นรอบได้ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยว
แต่ดูเหมือนว่าผู้เสียหายเขา
อย่างนี้เดี๋ยวถามเจ้าตัวเลย
ว่ายังไงฮะเขาขอจ่ายเป็นรอบไหวไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็น่าจะ
ค่ะ
แล้วภาระหนี้สินผมล่ะครับแล้วใคร
อ๋อ
ค่ะ
จะรับ
ดอกเบี้ยเขาภาระหนี้สินเขาต้องทำยังไง
แล้ว เขาคิดบ้างไหมว่าไอ้ผมต้องเดือดร้อนขนาดไหนแล้วก็ทุกข์ใจกับครอบครัวมากไหม
เข้าใจเพื่อนตรงนั้นค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
คือส่วนนี้ดิฉันขอรับผิดชอบในส่วนที่ว่าเพื่อนจ่ายมาให้ส่วนนี้ก่อนได้ไหมแต่ส่วนที่ว่าที่เพื่อนไปยืมดอกมาดิฉันก็คือจะ
ครับ ส่วนตรงนี้อ่ะ
พยายามที่ว่าจะมาช่วยเหลือเพื่อนในส่วนนั้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะฮะสำหรับใครที่ต้องการไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ ก็ต้องพิจารณาดีๆหาในหน้าที่ทำอย่างถูกต้องตามกฎหมาย อย่าไปเชื่อคำกล่าวอ้างทั้งๆที่เขามีประสบการณ์นำพาไปแล้ว นะสามารถศึกษาได้ครับจากใน Google ฮะพิมพ์เข้าไปเลยทำงานที่ต่างประเทศ แนะนำว่าให้หาข้อมูลจากกรมจัดหางานเป็นหลักนะฮะ หรือของทางแรงงานเขาจะมีโครงการอยู่สอบถามไม่ได้เลยนะฮะหรือว่าสอบถามมาที่ รายการสถานีประชาชนที่ผมจัดรายการอยู่ก็ได้ 027902111 หรือว่ารายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นของเรานะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะฮะ ก็ฝากผลงานครับรายการสถานีประชาชนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 14:05 น.เป็นต้นไป และรายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นนะฮะวันอาทิตย์ทุ่มครึ่ง วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง www.radio.rmutt.ac.th หรือติชมรายการได้ที่ facebook.com/rmuttradio หรือทาง LINE Official @rmuttradio.